สวัสดีวันสงกรานต์ที่ดูจะช้าไปมากๆนะครับ วันที่อัดคลิปวันนี้คือวันที่ 16 เมษายนนะครับ 2024 นะฮะ จริงๆแล้วก็คงไม่มีคลิปอะไรมา แจ้งเพื่อนๆนะครับ ถ้าไม่มีเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็คือ อันนี้ครับEZ Share นะฮะ ด้านขวามือก็คือ Ez Share ที่ สภาพสมบูรณ์ก่อนส่งไปให้ลูกค้านะฮะ เป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือเป็น Ez Share ที่ทางลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ซื้อไปแล้วก็ เหมือนกับว่าใช้งานกับโทรศัพท์ของตัวลูกค้าท่านนั้นไม่ได้นะครับ โอเคก็คุยกันนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรคืนได้อยู่แล้ว อันนี้ย้ำหลายๆครั้งเลยนะครับ หลักการของร้านก็คือ เสียเงินไปแล้วมันต้องใช้งานได้ ถ้าใช้งานไม่ได้คืนมาได้ครับ คืนมาได้นะฮะ แต่เรื่องของเรื่องคือ ช่วยคืนให้มันอยู่ในสภาพอย่างนี้นะครับ แบบแพ็กเกจเดิม พี่ท่านเล่นไปใช้กรรไกรตัดนะครับ เหมือนกับซื้อพวก micro SD card ของ SanDisk นะครับ อันนั้นมันต้องตัดจริงๆนะมันเอาออกไม่ได้แต่นี้ฮะ ไอ้นี่ให้ดูใกล้ๆนะฮะเขาเขียนไว้ว่า Open นะครับนะฮะเขาเขียนไว้ Open นะฮะ Open นะครับ มันแกะได้นะครับ มันแกะได้ นะมันแกะตรงนี้ได้นะครับ แกะตรงนี้เสร็จแล้วก็ เอาเนี่ย ง่ายๆเลย เอาออกมาง่ายมากนะครับ รบกวนแกะอย่างนี้นะครับ รบกวนแกะอย่างนี้นะฮะ ไม่ได้มีปัญหาขุ่นเคืองอะไรนะครับ คืนมาแพ็กเกจเหมือนเดิมที่สุด 99.99% แบบนี้ คือถามว่าขายมา 7 ปีแล้วนะครับ ปี 2018 นะครับ ก็มีนะฮะ มีหลายท่าน แต่ไม่เยอะหรอกที่คืนมา แต่สุดท้ายก็คือเป็นการใช้งาน อาจจะใช้งานไม่ถูกวิธีหรือว่าโทรศัพท์มีปัญหาก็คืนมา แต่ส่วนใหญ่ก็คือเขาก็แกะอย่างนี้คืนมาอย่างนี้ผมขายต่อได้นะ ที่ผ่านมาที่คืนมาก็ขายได้แล้ว แพ็กเกจอย่างนี้ท่านดูสิครับ ไอ้ส่วนที่ขาดหายไปก็ไม่เอามาให้ด้วยนะฮะมันขายไม่ได้นะครับ ผมทดลองแล้วแหละว่าโอเคมันใช้งานได้อ่ะแต่ไม่เป็นไร ก็จะบอกว่าวันนี้ก็คือตอนเช้าสิ้นสุดการเปิดข้อพิพาทส่งมาเสร็จผมก็ แต่เจ้าตัวเองเขาเป็นคนถ่ายรูปมาให้ดูนะว่าเนี่ยตัดไปอย่างเงี้ยคืนได้เหรอผมก็เห็นแล้ว ถ้าอย่างนั้นมันควรที่จะโดนหักสัก 5% น่ะในความคิดของผมนะคือคืนเงินได้อยู่แล้วแหละสินค้า product จริงๆมันไม่มีปัญหาแต่ถามว่า product มันไม่ได้ขายลอยๆมันต้องใส่แพ็กเกจแบบไอ้ตัวนี้นะฮะผมใส่แพ็กเกจอย่างเงี้ยลูกค้าท่านไหนเขาจะซื้อล่ะครับ คือเขาไม่ซื้อด้วยราคาเต็มอยู่แล้วยังไงมันต้องหัก ค่าสินค้าค่าแพ็กเกจอะครับค่าแพ็กเกจนะครับโอเคผมเลยไปตั้งใหม่เป็นเงื่อนไขว่าเนี่ย เป็น เป็นแพ็กเกจที่ชำรุดนะครับจากลูกค้าท่านที่คืนมาแต่สินค้าใช้งานได้ก็ลดไป100ไม่รู้จะมีคนซื้อหรือเปล่านะฮะแต่สุดท้ายข้อพิพาทก็ออกมาจาก แพลตฟอร์มสีเนี้ยฮะตัว S นะฮะ ก็คือเถียงไปก็ไม่มีประโยชน์ฮะหมายถึงว่าทาง call center ทางทีมงาน เรียกว่าคณะกรรมการผู้ทรงความยุติธรรมขอหลักฐานนู่นหลักฐานนี่หลักฐานแกะกล่องไม่ใช่สาระฮะ ผมบอกแจ้งไปบอกว่านี้โดนตัดมาคือจะมาขอหลักฐานตอนแกะว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วผมไม่ได้ไปตัดเองแล้วผมจะไปตัดเองทำไมเนี่ย นะรูปเขาก็ผมก็แนบรูปครั้งล่าสุดว่าเนี่ยทางผู้ใช้ตัดออกมาแบบนี้แล้วก็ผมไม่ใช่ว่าไม่ให้คืนเงินแต่ให้คืนเงินแต่ไม่ควรคืน 100% อย่างน้อยก็คืนแค่ 95% หัก 5% ไว้เพื่อที่จะได้ไม่ทำอย่างนี้กับร้านค้าอื่นๆนะเขาเอาไปขายไม่ได้ไม่เป็นไรสุดท้ายก็คือ อะไรอ่ะ เรียบร้อยมาแล้วว่าเดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งนะครับให้ดูนิดหนึ่ง ให้ดูนิดหนึ่งว่าเช้าวันนี้แหละฮะ ให้ดูนะครับว่าสุดท้ายก็คือก็คืนเงินเรียบร้อยคืนสำเร็จ นะครับ ทั้งที่ผมก็บอกว่า แพ็กเกจมันเสียหายอย่างนี้นะอ่ะไม่เป็นไรก็ ลูกค้าคือพระเจ้าอยู่แล้วยังไงยังไงก็ ไม่มีทางที่ร้านค้าจะชนะ นะครับโอเคแต่มันก็มีข้อที่ทำให้ผมต้องมาอัปเดต การติดตั้ง Ez Share กันถือว่าเป็นข้อดีแล้วกันนะครับ อันนี้วางออกไปตรงนี้อ่ะ เนื่องจากมาคราวนี้มาเข้าประเด็นนะครับอันนี้คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะฮะต้องยาวนะฮะต้องอธิบายให้ละเอียดเนื่องจากไอ้เจ้า Ez Share เนี่ยผมเริ่มขายตั้งแต่ปี 2018 ก็ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ไอ้นี่ผมพูดสำหรับ Android นะ iPhone ผมไม่แน่ใจเพราะว่าไม่มีเครื่อง iPhone ทดสอบแต่เท่าที่ผ่านมา iPhone เหมือนกับว่าไม่มีปัญหากับแอป เขาแจ้งมาว่าเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ละกันนะครับ ดูผ่านมือถือ แล้วก็ไปเข้า อันนี้นะฮะไปเข้ามือถืออันนี้แล้วก็ ก่อนหน้านี้ พิมพ์คำว่า Ez Share นะครับ Ez Share มันจะขึ้นมาเลยนะฮะมันจะขึ้นแอปมาเลยอันนี้พิมพ์ Ez Share มาแล้วถามว่าขึ้นมาไหม ไม่ขึ้นมาแล้วไม่มีแล้วนะครับไม่มีเลยผมก็ตกใจเพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกับว่า เจ้าเวอร์ชันของมือถือ Android เนี่ยมันพัฒนาไปแล้วแล้วก็ ผมเดานะมันอัปเดตครั้งสุดท้ายคือของแอป Ez Share ปี 62 อันนี้ 67 5 ปีไปแล้วมันก็เลยอาจจะไม่ให้ขึ้นมาอยู่โชว์ตรงนี้เหมือนกับแอปไม่ยอมอัปเดตให้ทันสมัยตามเวอร์ชั่นของโทรศัพท์นะฮะ เขาก็แจ้งมาผมก็เอาไฟล์ APK ไปให้เขาโหลดแต่ดัน ไปค้นพบว่าไฟล์ APK นั้นมันก็ใช้งานไม่ได้จริงๆเขาก็แจ้งมาว่าใช้งานไม่ได้ แต่ถ้าผมก็ไปง่วนใช้เวลาวัน 2 วันเลยนะ แต่ถ้าพิมพ์คำว่าอันนี้เฉพาะใน Android นะครับ ผมย้ำอีกครั้งว่าทำเฉพาะ Android นะฮะ Ez Share Android App นี่ฮะ พอ keyword เพิ่มขึ้นมาคำว่าเพิ่มมาว่า Android App Ez Share Android App นี่ขึ้นมาเลยฮะ ขึ้นมาเลย แล้วก็เราเข้าไปดูนะฮะ เราเข้าไปดู นี่ฮะ Ez Share เป็นสัญลักษณ์ตรงนี้ถูกต้องเลยนะครับ คราวนี้ไปดูอะไรอ่ะ ไปมีอะไรใหม่ นี่ฮะ อัปเดตล่าสุดเดี๋ยวให้ดูเลยกันนะครับ เวอร์ชัน3.2.18 นะฮะ ก็คือ 10 กรกฎาคม 62 โอ้จะ 5 ปีมาแล้วนะครับ มันแล้วก็ผมบอกได้เลยว่าไอ้บริษัทเนี้ย LC นะครับ จากจีนเนี่ยหนึ่งจีนมีปัญหากับอเมริกา เพราะฉะนั้นมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับ Google แน่นอนนะ Google Play Store หรืออะไรก็แล้วแต่สองชาตินี้เขาก็ชงกันนะฮะไม่อัปเดตแล้วนะครับ แล้วก็บริษัทนี้ผมติดต่อผมเคยสั่งซื้อสินค้าจากบริษัทเนี่ย LC เนี่ย Information Technology จากจีนโดยตรงนะฮะ ช่วง 2018 2019 ก่อนโควิดนะ สั่งซื้อได้โดยตรงเลย ราคาถูกมากเลย เพราะผมเข้าถึงโรงงานเขา แต่หลังจากนั้นเนี่ย 2-3 ปีเนี่ย 3 ปีเนี่ย ผมไม่สามารถซื้อโดยตรงแล้ว ส่งเมลไปก็ไม่ถามเอ้ยส่งเมลไปก็ไม่ตอบให้เพื่อนคนจีนที่ผมคุยภาษาอังกฤษ แล้วก็เขาคุยภาษาจีนให้ทางไอ้เจ้าเนี่ย ขนาดเขาคุยภาษาจีนเป็นคนจีนด้วยกันติดต่อไอ้นี่มันก็ไม่รู้เรื่องไม่รับรู้ไม่อะไรไม่ แล้วก็มีครั้งหนึ่งเสนอราคามาให้เขาแบบราคาแบบสูงๆอ่ะโกงๆอ่ะเหมือนกับว่าไม่อยากขายเราอ่ะนะครับจนสุดท้ายผมก็ไปหาซัพพลายเออร์นั่นแหละฮะเพื่อซื้อมามันก็แพงต้นทุนมันก็แพงนะฮะโอเค แล้วผมบอกได้เลยว่าอัปเดตล่าสุดปี 62 เนี่ยนี่ 6 7 5 ปีแล้วคงไม่อัปเดตอีกแล้วจนกว่าไอ้เจ้าบริษัทนี้จะเลิกกิจการนะ ผมดูเหมือนว่าเขาไม่ทำอะไรแล้วนะอ่ะอันนี้ผ่านไปจำเวอร์ชันให้ได้นะครับเวอร์ชันไหนวะ 3.2.18 โอเค กลับมาที่อันนี้ที่ผมมีอยู่นะฮะ คือผมติดตั้งไปแล้วเนี่ย มันก็ใช้งานได้นะ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะฮะเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นอะไรมากมายนะฮะ คราวนี้ผมกดค้างให้ดูว่ามันเป็นเวอร์ชันตรงไหม คลิกที่ i นะฮะ เนี่ยฮะให้ดูเลยครับข้างล่างสุดนะฮะ เห็นไหมว่าเวอร์ชัน3.2.18 ตรงนะฮะ พอบอกว่าข้อมูลในแอปร้านค้าคลิกไป มันก็ไปลิงก์กับไอ้เจ้าใน Google Play Store นะครับ อ่ะ โอเค คราวนี้ผมจะทำเหมือนว่าเป็นมือใหม่นะครับ แล้วก็ถอนการติดตั้งนะฮะ ไม่มีแอปอันนี้เพื่อให้เพื่อนๆที่ซื้อไปใช้งาน แล้วก็ใช้มือถือ Android นะครับ ย้ำอีกครั้งว่ามือถือ Android iPhone ผมไม่มีของเพื่อจะมาสาธิตนะฮะ เหมือนกับว่าเริ่มต้นเราเริ่มต้นพร้อมกันเลยนะฮะ จะได้ไม่มีปัญหาดูคลิปนี้อาจจะยาวนะครับ ยาวบอกเลย อ่ะ จากอันนี้นะฮะ อันนี้เสร็จ ผมวางมือถือก่อนนะ เริ่มต้นด้วยการใส่ในกล้องต้องเป็นกล้องรุ่นเก่า แต่พอดีผมไม่มีกล้องรุ่นเก่าแหละ มีอันนึงก็แบตไม่ดี เป็นกล้อง EOS M50 กล้องรุ่นใหม่มันมี Wi-Fi ในตัว แต่ผมไม่ใช้ฟังก์ชันไม่เปิดฟังก์ชัน Wi-Fi ของมันนะครับ ผมชาร์จอยู่โดยใช้สายไอ้ dummy นะฮะ ไอ้นี่ก็มีขายด้วยโฆษณาอีกครั้งหนึ่งขอปิดไว้ก่อนนะฮะ ปิดเพื่อที่จะถอดไอ้ฝาแบตเตอรี่มันดันเป็นใช้ร่วมกับไอ้เจ้าเนี่ยฮะ เจ้าใส่ไอ้ SD card นะครับ ปึ๊บแล้วก็เปิดออกมา แล้วก็เสียบสาย dummy เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะไม่นะมันเป็นแบต dummy แบตปลอม โอเคเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อย อันนี้เรียบร้อย คราวนี้ผมบอกก่อนว่าการตั้งวันที่ให้ปัจจุบันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะ เดี๋ยวเข้าเมนูนิดหนึ่งนะครับ เพราะอะไร อันนี้วันที่ 16 เดือน 4 17 49 นะฮะ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าท่านไม่ตั้งวันที่ให้ปัจจุบันเนี่ยรูปที่ท่านถ่ายมันจะกลายเป็นวันที่ที่เครื่องเซตมาซึ่งเป็นในอดีตอย่าง 2017 อย่างเงี้ย แล้วถ้าท่านมีไฟล์รูปที่เป็นวันที่ปัจจุบันค้างไว้ มันก็จะมองว่าไฟล์รูปที่เพิ่งกดไปเนี่ยมันเป็นของเก่ามันก็เลยไม่ sync ให้นะครับ อันนี้อันดับแรกที่ปัจจุบันอันดับที่2 auto off เดี๋ยวสักครู่นะฮะ นิดหนึ่งนะครับ power saving นะฮะนะเกี่ยวกับ power display off 30 นาทีก็คือผมไม่ให้มัน off เลยอะ auto power off ก็คือไม่ให้เลยนะครับ หมายถึงว่ามันจะไม่ปิดการใช้งานทั้งหน้าจอแล้วก็แบตเตอรี่ทั้งหมด จนกว่าผมจะกดเลื่อน off เลื่อนปิดเองนะเพื่อให้ไฟมันไปเลี้ยงทุกอย่าง แล้วก็ไปเลี้ยงไอ้เจ้า SD card ที่เป็น Wi-Fi ด้วยนะครับ อันนี้ทุกเครื่องก็จะมีเมนูประมาณนี้ผมไม่ลงรายละเอียดนะ โอเค ตามนี้นะฮะ คราวนี้ให้ดูรูปก่อน ยังไม่มีรูปนะ no image นะครับ อันนี้เอาไว้ก่อนนะฮะ วางไว้นะครับ ขอร้องว่าอย่าตัดแพ็กเกจอย่างนี้นะครับ ขายร้านค้าขายท่านอื่นไม่ได้นะ ถ้าขายได้ต้องลดราคา อ่ะ โอเค ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไป ผมจะเปิด Wi-Fi แล้วนะ เปิด Wi-Fi เปิด Wi-Fi เสร็จผมกดเพื่อ เลือก Wi-Fi ที่เป็น Ez Share อันนี้ Wi-Fi ปกติ New บางนานะฮะเนี่ยขึ้นแล้วฮะ Ez Share คราวนี้ผมเซฟไว้แล้ว ผมกดปุ๊บเนี่ย มันจะเข้าอัตโนมัติ แต่ถ้ามันถาม password คือ เลข 8 8 ตัวนะครับ 8 8 8 8 8 8 8 8 นะครับ 8 8 ตัวนะครับกำลังตรวจสอบ เชื่อมต่อโดยไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วก่อนหน้านี้บางคนก็ถามผมมาว่า เอ้ยทำไมมันเชื่อมต่อไม่มีอินเทอร์เน็ต มันก็ถูกแล้วมันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ มันเป็น Wi-Fi ที่สร้างขึ้นจากไอตัว การ์ดนะครับ มันจะมีอินเทอร์เน็ตได้อย่างไรนะ อ่ะโอเค คราวนี้เราก็ยังไม่มีแอปเนาะเราก็เข้า Google Play Store ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับ Android อย่างเดียวนะฮะ พิมพ์คำว่า EasyShare Android App นะครับนี่ฮะมันถึงจะปรากฏ นะครับ ขอโทษด้วย ผมต้องดาวน์โหลด เพราะฉะนั้นผมปิด Wi-Fi ก่อนเพื่อใช้อินเทอร์เน็ตจากไอ้เจ้า 5G นะฮะ อ่ะ ติดตั้ง จะสังเกตว่าไอ้นี่ก็ยังคงอยู่นะ ยังเปิดค้างอยู่นะ เพราะฉะนั้นสัญญาณ Wi-Fi ที่เป็นชื่อ SSID ที่ว่า EasyShare มันจะ ออกมาตลอดนะครับ คราวนี้ผมเหลือเวลาอยู่สักประมาณ 6-7 นาที ผมรีบรีบทำแล้วไม่งั้นเดี๋ยวเมมกล้องหมด อ่ะ เปิด นี่ฮะ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ อย่าเพิ่งตกใจ EasyShare แอปนี้สร้างมาเพื่อ Android เวอร์ชันเก่า แน่นอนปี 62 นะฮะ มือถือมันไปถึงปี 67 แล้ว คือตรวจไม่ต้องกดตรวจสอบอัปเดตเลยนะฮะเพราะว่ามันล่าสุดอยู่แล้ว กดตกลงไป ก็อนุญาตอะไรให้มันหาโฟลเดอร์นู่นนี่นั่นใช้งานได้ทั้งหมดนะฮะ รูปภาพขึ้นมาจะเป็นพระทิเบตนะครับ คือถูกต้องแล้วนะครับ จะช้านิดนึงนะฮะ แล้วก็ใช้งานได้ ผมบอกได้ว่าใช้งานได้นะครับ ก็จะเข้าโฟลเดอร์อันเดิมนี่แหละ คราวนี้เอาแหละ เราไม่ต้องใช้ไวไอสัญญาณอินเทอร์เน็ตละ ผมกดWi-Fi เดี๋ยวมันจะไปหา EasyShare เองนะฮะ โอเค มันยังเชื่อมันเดิมไม่เป็นไร ผมกดหา EZ Share นะครับ EZ Share เดี๋ยวผมต้องเร็วนิดนึง เพราะว่าผมจะเหลือประมาณ 5-6 นาทีนะฮะ เมมเจ้ามือถือที่มีอยู่น้อยนิด เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเสร็จสิ้นนะฮะ โอเค คราวนี้เริ่มแรกเลยเพื่อนๆไปคลิกที่อันนี้ครับ ด้านบนเพื่อที่จะคลิก setting นะฮะ เราต้องการ Auto Push นะฮะ พิมพ์คำว่า admin นะฮะ รหัสคือ admin นะครับ นี่ฮะ Auto Push มันว่างอยู่กด Auto Push นะครับ แล้วก็ Back มันจะถามว่ายังไม่ setting ยังไม่ save ให้ save ไหมกดโอเคนะฮะไอ้นี่คือ save แล้วนะครับ คราวนี้คลิกเข้าไปดาวน์โหลด ถามว่า Auto Push คืออะไรก็คือเวลาเราลั่นชัตเตอร์ไปเนี่ย มันก็จะ save มาที่มือถือเราอัตโนมัตินี่ local มี 3 ช่อง local ก็คือโฟลเดอร์ของมือถือ การ์ดอัลบั้มคือโฟลเดอร์นี่ฮะ10ในตัวกล้องเข้าไปดูอันนี้คุยกันในตัวกล้องแล้วไม่มีอะไรนะฮะไอ้นี่มือถือก็ยังไม่มีอะไร มาที่หน้าดาวน์โหลด อ่ะเรากดชัตเตอร์ไปก่อนครับ 1 ครั้ง ดูซิเกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดอะไรขึ้นไหม ถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นแสดงว่ามีปัญหานะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ สองครั้งเลย เกิดอะไรขึ้นไหมเกิดขึ้นนี่ฮะ N แล้วก็ add to download queue download queue อยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะ คราวนี้นี่ครับมันจะเป็น error นะฮะ มันดาวน์โหลดแล้ว แต่มันไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็สีแดงๆไม่ได้กดอีก waiting for download อันนี้คือแก้ไม่ได้เลยนะครับ ผมมาเพิ่งมาพบเจอ ส่วนที่ N ก็คือ new ที่การ์ดอัลบั้มนี่ฮะ จะพบว่ามี 3 รูปก็คือเข้าไปดูได้ แต่ local ยังไม่มาเพราะว่ามัน error ตรงนี้วิธีแก้คือยังไงครับ เข้าไป setting ของมือถือเรานะฮะ อาจจะดูซับซ้อนนิดนึงนะครับ ไปที่แอปนะฮะ ไปที่แอปแล้วก็พิมพ์เลยว่า Ez Share นะครับ EZ อย่างเดียวก็ได้นะฮะ อันนี้นะครับ Ez Share นี่ฮะ 3.2.18 ไม่ต้องดูอะไร บังคับหยุดเลยนะครับ บังคับหยุดตกลง มัน error เพราะว่าไอ้มันไม่ทันกับเวอร์ชันของมือถือ แล้วก็เปิดอีกทีหนึ่งครับ ก็คือเปิดอันเดิมแหละ บังคับปิดมันแล้วก็เปิด คราวนี้ไปเข้าที่ดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ฮะ local album เพิ่มมาแล้ว 2 อันนะฮะ ดาวน์โหลดหายไปแล้วนะครับ local album เพิ่มมาแล้ว คราวนี้แหละใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวดูเลยนะครับ ดูไปพร้อมกันนะ ผมกดรัวๆนะ 3 อันนะฮะ 3 อันนะครับ นี่ฮะไอโฟกัสมันไม่ค่อย auto focus เท่าไหร่นะให้ดูนะฮะ นี่ฮะ downloading ปุ๊บ ไม่มีสีแดงแล้วปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นที่ local แล้ว มันขึ้นมา refresh นิดนึงก็มี 6 รูปแล้ว ส่วนอันนี้ใน local ก็คือเข้าไปดูการ์ดข้างในของมัน 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 มันมีอันนึงที่ดาวน์โหลดไม่ได้ไม่เป็นไรก็คือขึ้นมานะฮะกลับมาที่ local ก็เป็นตามนี้ คราวนี้จะแชร์อะไรก็ว่ากันไป มันอยู่ที่มือถือแล้วอ่ะ